ชีวิตของเราไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้น ทุกวันทุกลมหายใจล้วนมีความหมาย จะให้ใช้มันไปกับการฝืนใจฝืนความรู้สึก หรืออดทนในสิ่งที่บั่นทอนหัวใจมันคงจะน่าเสียดายเกินไป เราทุกคนล้วนอยากให้คนรอบข้างเข้าใจและเป็นในแบบที่เราคาดหวัง แต่ความจริงคือเราไม่มีอำนาจควบคุมใครเราบังคับใครให้เปลี่ยนนิสัยไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือเลือกว่าจะอยู่ห่างแค่ไหนกับคนที่เติมพลังให้เรามากกว่าเอาออกไป ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือคนรัก ควรเป็นที่พักใจไม่ใช่สนามรบทางอารมณ์ หลายครั้งเราเผลอไปรับภาระของคนอื่น มาไว้บนบ่าด้วยคำว่าเกรงใจ หรือกลัวจะถูกมองว่าไม่ดี แต่สุดท้ายสิ่งนั้นกลับค่อยๆดูดพลังชีวิตของเราไป จนเรารู้สึกหมดแรงทั้งที่ภาระนั้นไม่ใช่ของเราเลยด้วยซ้ำ การรู้จักปฏิเสธไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือสัญญาณว่าเรารู้จักดูแลใจตัวเองเป็น เราควรฝึกที่จะพูดคำว่าไม่อย่างจริงใจ ไม่ใช่เพราะเราร้ายแต่เพราะเรารู้ว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่เหมาะกับเรา การปฏิเสธครั้งแรกอาจทำให้ใจสั่น แต่เชื่อเถอะว่า ถ้าเราทำได้ครั้งหนึ่งครั้งต่อต่อไปจะง่ายขึ้น และเราจะค่อยๆกลายเป็นคนที่กล้ารับผิดชอบความสุขของตัวเอง การทำงานไม่ควรเป็นสนามแห่งความอดทน ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทนทำสิ่งที่เราเกลียดทุกวัน เพื่อแลกกับตัวเลขในบัญชี งานควรเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใช้ศักยภาพของตัวเอง ไม่ใช่พื้นที่ที่ต้องทนฝืนใจไปวันๆ เพราะเมื่อใดที่เรารู้สึกว่าเรากำลังแลกความสุขและสุขภาพจิต กับค่าตอบแทนที่ไม่ได้คุ้มค่า เมื่อนั้นคือเวลาที่ต้องถามตัวเองว่า เรากำลังทำสิ่งนี้ไปทำไม ความสุขไม่ใช่สิ่งไกลตัว มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง การยอมรับว่าเราไม่โอเค เราเหนื่อย เราท้อ ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือความกล้าหาญที่ยอมรับว่าตัวเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน เราทุกคนมีข้อดีและข้อเสียไม่มีใครสมบูรณ์แบบได้ตลอดเวลา การให้อภัยตัวเองในวันที่พลาด คือการปลดปล่อยภาระที่ถ่วงใจและเปิดพื้นที่ให้กับการเติบโต ถ้ามีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกไม่ชอบจริงๆไม่ต้องฝืน ไม่ต้องทนไม่ต้องอดกลั้น เพราะชีวิตที่สุขใจต้องมาก่อน เรามีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีต่อใจตัวเอง มีสิทธิ์เดินออกจากสิ่งที่ทำร้ายจิตใจ และนั่นไม่ใช่การหนีปัญหาแต่มันคือการปกป้องตัวตนของเรา จงอยู่ใกล้คนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ และถอยห่างจากคนที่ทำให้คุณต้องระแวงอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่มีใครควรต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครสักคนยอมรับ โลกนี้กว้างพอให้คุณได้เจอคนที่ยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็นจริงๆ พักบ้างอย่าฝืนจนลืมหายใจ บางครั้งแค่หยุดนิ่งก็เป็นการเยียวยา การหยุดพักไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการถอยกลับมาเติมพลัง ให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ได้อย่างมั่นคงกว่าเดิม อย่าคิดว่าชีวิตต้องแป๊ะทุกอย่าง เราไม่จำเป็นต้องวางแผนชีวิตไว้แป๊ะทุกวินาที บางครั้งการปล่อยให้ชีวิตเดินไปตามจังหวะ คือสิ่งที่ทำให้เราเจอความสุขโดยไม่ต้องพยายามมากนัก ให้คุณค่ากับตัวเอง ถ้าคนบางคนไม่ให้เกียรติไม่เห็นความดีของคุณ ไม่เป็นไรแค่คุณเห็นค่าในตัวเองก็พอ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องยืนยันคุณค่าของตัวเอง กับใครที่ไม่พร้อมจะเข้าใจ จะเกลียดใครบ้างจะบ่นใครบ้างก็ไม่ผิด ขอแค่คุณยังไม่ทำร้ายใครก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องรู้สึกผิด เพราะความรู้สึกทุกอย่างคือของจริง เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะได้รับการยอมรับ คนที่เติบโตอย่างแท้จริงไม่ใช่คนที่ไม่มีข้อเสีย แต่คือคนที่รู้จักตัวเองทั้งด้านที่น่าชื่นชม และด้านที่ยังต้องปรับปรุง เมื่อเรายอมรับตัวเองได้หมด เราก็จะเข้าใจโลกเข้าใจผู้คนและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ถ้าวันหนึ่งคุณเจอสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถึงแม้มันจะสวนทางกับเสียงของคนรอบข้าง ขอแค่คุณแน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่หัวใจคุณต้องการจงเดินไปในทางนั้นอย่างมั่นใจ เพราะชีวิตของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้คนอื่นพอใจ แต่เกิดมาเพื่อเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ การเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ได้แปลว่าต้องเก่งต้องดีต้องสำเร็จ แต่คือการที่คุณยังรักและยอมรับตัวเองได้แม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย ต่อให้คุณไม่เหมือนใครต่อให้คุณมีข้อเสียมากมาย แต่ถ้าคุณยังมองตัวเองด้วยสายตาแห่งความเมตตา นั่นแหละคือความหมายที่แท้จริงของการเห็นคุณค่าในตัวเอง จงจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน แต่คุณต้องเป็นคนที่รักตัวเองให้เป็นเสมอ